สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขปังๆ เอามาให้ผู้ชมได้อัปเดตกันนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งก็คุณไก่วุฒินันท์สอนศรีนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสองตัวบนนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม ซึ่งก็ให้วิ่งบนหลักสี่กับหลักแปดนะคะ ส่วนเลขท้ายสองตัวก็มี สี่หก และ แปดห้า นะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสามตัวค่ะ ซึ่งก็มี เจ็ดสี่หก และ สามแปดห้า นะคะ ท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แอดใบเขียวนะคะ สูตรเงินล้านค่ะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นตัววิ่งที่หลักสี่นะคะ ซึ่งก็มี สี่สอง สี่สี่ สี่เก้า และ เก้าสอง นะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูค่ะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ไปต่อกันที่แอปตั้นหนึ่งเก้าเก้าสี่นะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสองตัวล่าง แปดชุดด้วยกันนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองสอง สองสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าสอง และ เก้าสาม นะคะ ท่านผู้ชม สนใจก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ไปต่อกันที่พ่อน้ำเพชรนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวบนนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม ซึ่งก็ให้ตัวเลข ห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ต่อด้วย หนึ่งห้าห้า นะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวล่างค่ะ ซึ่งก็มี ห้าห้า หนึ่งห้า และ หกสอง นะคะ ไปต่อกันที่แอดพิชัยนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสองตัวล่างนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม ซึ่งก็ให้ตัวเลขที่น่าสนใจคือ แปดสอง เก้าสอง แปดห้า เก้าเจ็ด สามสาม และ ห้าห้า นะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูค่ะ ไปต่อกันที่ชุดสุดท้ายค่ะ ก็เป็นของแอดตุ๋ยคนผู้ให้นะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขท้ายสามตัวเม็ดเดียวนะคะ ซึ่งก็คือ แปดห้าหนึ่ง ค่ะ ต่อด้วย ห้าหนึ่ง และ ห้าแปด นะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ